ครับผมตอนนี้กิจกรรมกิล DsTraCtiOn กำลังเริ่มขึ้นนะคะเป็นกิจกรรมที่ 2 ของกิล เริ่มได้ครับผม
อีดอก
อันนี้คืออะไร ยังไงอ่ะอ๋อเราต้องไปตีแม่ยิ้มใช่ไหม
ไม่กิจกรรมนี้คือตีได้ทุกคนชิงที่หนึ่งแค่นั้น
จริง โอเคที่โอเคคนทั้งเอ้ยนั่นไงเริ่มแล้วเว้ย
โอ้ กูเดินไม่ไปเลย
เอาละฮะเรามาดู กลุ่มแรกก่อนมีใครบ้าง
หัวกิวโดนยำ
โอ้โห <laughs> มีเซนส์นะฮะฝั่งนี้มีเซนส์ ตีกันมั่วมากเดี๋ยวไปดูตรงวาร์ป
โอ้ยแรง
<laughs> คือตอนนี้มีคนหลบอยู่ ข้างบนก็มีวินวอล์กมีใครบ้างวะเดี๋ยวเจอ
โอ้
ขอ
แฮงค์นรกกำลังเต้นโหแม่งเต้นสบายใจกูว่ารอลาดแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกัน กิจกรรมนี้มีชื่อว่า ฆ่าได้ฆ่าใครตายช่างแม่งนะฮะเป็นกิจกรรมที่2ของ กิล DsTraCtiOn รางวัลที่1
ไม่ใช่เทล
User in your channel timed out.
เดี๋ยวดูป้ายรางวัลแป๊บนึง
โอ้ย ดีออกมาก
<laughs>
เร็วมากอะ
โหตอนนี้ทายาท0 1แต้มที่หนึ่งฮะที่หนึ่ง
ตายไปค่ะ
ที่หนึ่งเป็นทายาทอสูรครับผม
กูโดนแล้วอีก
เดี๋ยวไปดูทายาทอสูรกันอยู่ไหน โอ้โหอยู่นี่ไง ตอนนี้ทายาทอสูรได้ที่หนึ่งนะฮะ รางวัลที่หนึ่งก็คือรางวัลเทพบุตรเทพีแห่ง DS จะได้รับรางวัล 1,000G กุญแจกระต่าย 100 อันรางวัลที่2รางวัลสวยนิดนึงหล่อนิดนึงจะได้รับรางวัล 800G กุญแจกระต่าย 80 อัน รางวัลที่3รางวัลสวยเบะปากหล่อเบะปากนะฮะ จะได้รับรางวัล 500G กุญแจกระต่าย 50 อัน
เดี๋ยวก่อนนะอีทุเรียนมันมาตีเราล่ะ
รางวัลชมเชย ชื่อรางวัลพยายามมั่นหน้ามั่นโหนกนะครับ คือรางวัลที่4ถึงที่10จะได้รับรางวัลกุญแจกระต่าย 50 อัน
โอ้ย
ส่วนรางวัลจาก G อันที่ 11ถึงที่ 15จะได้กุญแจกระต่าย35
แดงค่อยๆค่ะ
อันส่วนรางวัลที่โหลนะฮะที่สุดท้าย
ค่อยๆค่ะ กู อ๋อ
ชื่อรางวัลกะโหลกกะลาจะได้รับรางวัล
โอ้ย
กุญแจกระต่าย20 อันครับผม
ปั่นแล้วไง ปั่นแล้วไง
โหเขย่าก่อนดื่ม มาจากไหน เขย่าก่อนดื่มได้หนึ่งนำไปแล้วฮะ
ทำไม เหมือนฉันโดนมุมคนเดียวเลยวะ
เรามาดูเจนนิเฟอร์คิมเจนนิเฟอร์คิม ยังคิวไม่ได้ยังคิวไม่ได้ สแมชเชอร์ฮะสแมชเชอร์
อ้าวอีดอก
อีดอกนี่แหละฮะคือเสียงสแมชเชอร์
โอ้ย อุ้ยเซนเซอร์ได้ไหม
ตอนนี้เราดูสแมชเชอร์กันอยู่นะฮะเป็นพรีเซนเตอร์อยู่
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงฮะเป็นไงฮะคิวได้หรือเปล่าคิวได้หรือเปล่าโหคิว3 แล้วนะ
อุ้ยสวยอะ
มี ulti มี ulti มือ ulti ว่าวหรือเปล่าโหมีไฟฟ้าไฟฟ้าฮะ โอ้โห สู้สุดใจฮะสู้สุดใจ จะรอดหรือเปล่าฮะจะรอดหรือเปล่า
ฆ่าได้ ฆ่าได้ฆ่าใครตายช่างมันค่ะอุ้ย
โอ้โหตายห่าไปแล้ว
ดีออกมากเลยอุ้ยพูดอย่าง
เรามาดูฮิตซีเรียนะฮะ sniper เป็นไงดูอันดับก่อนฮิตซีเรียโอ้โห
ไม่ดีเลยอะค่ะ
ยังตาย0นะฮะคิว1ครับผม เป็นไงโอ้โหโดนชาร์จช็อตไปเลยเป็นไงล่ะ ข้างหลั
รอค่ะ
งมีอะไรมีอะไรมีเตะ
สาวเรียบร้อยแล้วหนึ่ง
<laughs> โอ้โดนดอกไม้
ทัดสาวตายเวอร์
ตายไปแล้วฮิตซีเรีย ต่อไปเกิดมาลุยเรามาดูเกิดมาลุยนะฮะ
อุ้ย
เอาจะตายไหมจะรอดไหมจะรอดไหมจะรอดไหม มีอามาตะ เกิดมาลุยเกิดมาลุย
ขอบคุณชิว
อยู่อันดับ5นะฮะคิว3ตาย3 ตายไปแล้ว
เราเวนเราไม่ทำอะไรเธอเลยนะออกไป
ต่อไปมาดูอัชรีไม่ใช่อัชรีวินวอล์กนะฮะ เป็นไงเป็นไง นางอยู่อันดับที่เท่าไหร่วะ โหสมัยฮะหลบได้ เป็นสายที่ว่องไวมากเลยทีเดียวเอาตัวรอดเก่งนะฮะ
โอ้จะฮิวไม่ทันเลย
เราไปดู อันนี้ก็เป็นโห sniper เหมือนกันนะฮะ sniper แทงนรกเรามาดู Crusader ดีกว่า Crusader หรือ Guardian วะ
เดียน
อ๋อ Guardian นะฮะ แทงนรกอยู่อันดับโอ้ตาย2
พี่เดียนแล้วพี่เดียน
อุ้ยแอดอะ
คิว2ตาย1เอานอนนอนนอน <laughs> snipe กับวินวอล์กสู้กันอยู่นะข้างบน ไม่สนใจใครเลยโอ้โหวินวอล์กตายไปแล้ว ดูเขย่ากันดื่มเขย่ากันดื่มคิว4ตาย2
มันมีวินวอล์กเยอะจังเลย
โอ้
คุณค่ะ
เจ้าแม่แปลงผักนะครับใครอยากมีเรื่องคือนัดตบได้หน้าแปลงผักนะครับผมโอ้เผาสองเผาทีละสองเลยนะ
ที่ยังเลือกให้ดิฉันนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นเซเลน่าโรลลิ่งฮะ บึ้มไม่มีใครตาย ยังไม่ตาย มีแอชลี่ลอยหลังอยู่ <laughs> ติดไฟโอ้โห
อุ้ย ไม่สตรองเลยอ่ะ
ฆ่าห้าตายสองนะฮะ ติดไฟ เรามาดูเลเวนเราดีกว่าเลเวนหรือริปเปอร์ก็ไม่รู้นะฮะ สุญญตานะฮะสุญญตา สุญญตา
ว้าย
สุญญตาตายสี่คิวสี่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูคนสุดท้ายเราดีกว่า คนสุดท้ายอยู่ไหนโอ้ดีหนึ่งนะคนนี้เองฮะ The Shadow Road นะฮะที่หนึ่ง
โดนขัด
นะฮะ The Shadow Road Q8 นะฮะตายสี่ครับผม เป็นไงล่ะ กำลังไฟกับเดี๋ยวเจออยู่นะฮะ
คุณใครเด้งเรื่องให้ดิฉันขอบคุณนะ
ไงโดนล็อกขาอีก
หอยแหกไหมค่ะ
มาดูอินครีเอ้ยมาดูเซนหนึ่งเดียวในห้องนี้นะฮะทายาทอสูร เนี่ยกำลัง ฮิตกันอยู่เลยอ่ะ
User joined your channel.
<laughs> นอนบนกองพิษนะ
ใครเป็นไรอ่ะ
<laughs> โอ้ตายไปแล้วนะครับผมทายาทอสูรของเรา มาดูเจนนิเฟอร์คิมโอ้โหเทคกิ้งตายหรือเปล่าได้คิวหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้นะ
อุ้ย
ได้โอ้โหไม่ได้ครับผม
หอยแหกมากอ่ะ
เจนนิเฟอร์คิมคิว6ตาย3นะฮะ โหดูฝนโหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ล็อกขาเป็นไงล่ะ เสาจับระวังเสาจับ โอ้เจนนิเฟอร์คิมคิว6ตาย3เฟฟารี่นะฮะ อันดับที่เท่าไหร่ อันดับ5นะฮะคิว5ตาย3อันติแล้วฮะอันติ ได้คิวหรือเปล่าได้คิวหรือเปล่า ได้คิวหรือเปล่าใครจะเป็นเทพีแห่ง DS เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวอีก10 นาทีนะครับผม นี่ไงเราเจอ่ฮีโร่แล้ว
แม ทำไมคุณแม่ทำไมคนแกล้งหน
ตายไปค่ะ
ยัง
ู
มีคนขึ้นมาแทนแล้วอ่ะ
อุ้ยดูสตรองมากเลยอ่ะ อุ้ย
เกิดมาลุย เกิดมาลุยอยู่5ตาย4นะฮะ นี่ชื่ออะไรวะ แทงนรกแทงนรกกำลังไฟกับที่หนึ่งอยู่ แทงนรกกำลังไฟกับที่หนึ่งอยู่
มา ทำไมเราเล่นหาเรื่องกูจังเลยเว้ยเฮ้ย
ยังไงล่ะ เกิดมาลุยก็เข้ามาแจมเพื่อชิงที่หนึ่งเหมือนกันโอ้โหเลเวนก็เหมือนกันโอ้โหสุดตานะฮะชิงที่หนึ่งเหมือนกันกูก็จะเอากูก็จะเอา ประมาณนั้นเลยนะฮะ ไงสมัยมาเลย ตายห่าไปแล้วโดนเกิดมาลุย
ขอโทษ ต้องกับเรา
ตอนนี้ Shadow Road นะฮะคิว9ตาย5ได้ที่1ฮิสทีเรียได้ที่2เฟฟารี่ได้ที่ 3นะฮะ
อุ้ย หอยแหกมากอ่ะ
พยาวก่อนดื่มได้ที่
อุ้ยพูดหยาบอีกแล้วไม่ได้
4กำลังตามมาติดๆนะฮะผม เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาชิงที่โลกันครับสองคนนี้นี่ฮะ
อ้าวกลับเมืองแล้วเหรอ
เด้งเลือดเฉยเลยกู
ที่หนึ่งฮะนี่ที่หนึ่งนะฮะคนนี้ที่หนึ่งฮะที่หนึ่งกับพี่โหลกำลังสู้กันครับผม <laughs> พี่โหลบอกว่ากูก็จะเอาที่หนึ่งเหมือนกันแต่แต้มกูยังไม่ขึ้นเท่านั้นเฉยๆเดี๋ยวมึงดูเลยวินาทีสุดท้ายอะไรประมาณนั้นนะฮะ ใบหยกนะฮะ ใบหยก ใบหยกนี่ก็ชิง <laughs> ที่16เหมือนกันฮะ
ตายอย่ายุ่งกับเรา
เป็นไงใบโยกเดี๋ยว
ตาย
ไงล่ะเป็นไงล่ะใบโยกเจอใบโยกเป็นไงล่ะใบโยก เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอใบโยก ใบโยกนี่
อุ้ยอย่า
ฆ่า 2ตาย6นะฮะ ลิซ่าเม็ดน้ำสาวสวยไปไหนแล้ว อยู่อันดับที่เท่าไหร่โอ้โหคิว4ตาย8นะครับผม เจนนิเฟอร์คิม โอ้โหข้างบนแม่งมีแต่ฮานู
อื้อหือ
ข้างบนมีแต่ฮานูนะ
อีดอกเบส
ดีออกมาก
เออดีว่ะฮานู4นะข้างบนนะ โอ้มีอันติ โอ้โหเจนนิเฟอร์คิมลาดอันติคนอื่นนะ ฮิตทีเรียขึ้นอันดับ1แล้วนะครับผมชาโดว์โรสตกไปเป็นอันดับ2พยากรณ์ดื่มขึ้นมาเป็นอันดับ3แทงนรกตกไปเป็นอันดับ4เฟอร์ฟรี่ตกไปอันดับ5นะฮะ ไว้ตะกู้คืนหรือเปล่าอีก6นาที58วินาทีนะครับผม มาดูที่สุดท้ายของเราเป็น ใบยก ฮิสทีเรียนี่เรามาดูที่1กันฮะเป็นไงล่ะ ชุดนางเปรี้ยวปะล่ะ ดูสิดู บัฟ บัฟ อะไรแม่งบัฟให้หมด เอาฮะเจอเหมือนกัน โรลิง
โอ้ย
ตุ้มกลางดง ทีเลียไม่สนใจนะไม่สนใจทางซ้ายมือเลยนะ โอ้โห มิทิเลียยังอยู่อันดับ1อันดับ2ก็เป็นชาโดอันดับ3เขย่าก่อนดื่มอันดับ4เดี๋ยวเจอนี่ตามมาติดๆนะฮะ
ติดและอ้อ
อะไรอ่ะ หยุดเวลาหยุดเวลาสเปกตรัม แทงนรกโดนแช่อยู่นะฮะ เมามันมากเลยฮะข้างบนแม่งเมามันชิบหาย <laughs> ข้างล่างก็มีเสาจับนะฮะวาร์ปล่างมีเสาจับ โอ้โหมีดราม่านิดนึงนะ มีดราม่านิดนึง ข้างล่างมีดราม่านิดนึงนะครับ ข้างบนก็ยัง ข้างล่างตอนกลางฮะ
โอ้ค่ะ
ยังนัวกันอยู่โคตรนัวเลย
โอ้ แหกนั่นไง
มาดูเขย่าก่อนดื่ม เขย่าก่อนดื่ม อันดับ3ของเรานะฮะอันดับ3โอ้โหแว้นไปหาเอสเลยอ่ะ อันดับ3โอ้โหเป็นไง โอ้โหตัด skill ได้สวยงามมาก เปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมายหรือเปล่ายังไม่เปลี่ยนเป้าหมายนะฮะอันดับ3เขย่าก่อนดื่ม ยัง มีคนล้านไปแล้ว <laughs> มีคนล้านไปแล้ว ชาโดตกเป็นอันดับ3นะครับผม ตอนนี้ เดี๋ยวเจอขึ้นมาเป็นอันดับ2ฮิตเลียยังครองอันดับ1ได้อยู่นะฮะ อันดับ4ตกเป็นอันดับ4ไปแล้วนะฮะแฟรี่ อันดับ1ฮิตเลีย12 kill ตาย4อันดับ2เกิดมาลุย12 kill ตาย6เดี๋ยวเจอ11 kill ตาย7โอ้โหอันดับ3เอ้าอะไรยังไงอะอันดับ4ขึ้นมาเป็นอันดับ1แล้วนะฮะ The Shadow Lord นะฮะ คิว14นะฮะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับ1แล้ว เป็นไงเป็นไงเป็นไง ฮิทิเลียตกเป็นอันดับ2เอ้าเกิดมาลุยตกอันดับไปแล้วแทงนรกตายกตี้
เดี๋ยวเจอเราไม่เคยทำอะไรเธอเลยนะออก
ขึ้นมาอันดับ3แทนนะฮะ เรามาดูอินคีดกัน <laughs> สงสัยไม่ได้อัพเสานะฮะ <laughs> นอนอย่างเดียวเลย อัพแต่ skill นอนนะครับ ไม่ได้อัพ skill เสาหรือเปล่าฮะทายาทอสูร โอ้โห จะแก้เกมได้หรือเปล่าทายาทอสูร
อีกแล้วอ่ะ
ตอนนี้ จากที่6ที่7นะครับทายาทอสูรเป็นอันดับสุดท้ายแล้วครับอันดับ16นะครับผม <laughs> สู้ๆนะฮะ สู้ๆครับผม ใบโยกนะฮะ ใบโยกจากที่โหลนะฮะขึ้นมาไม่ใช่ที่โหลแล้ว เป็นไงเป็นไง
โอ้ยปล่อยกูไปเถอะ
ลิซ่านะครับผมลิซ่า เจนนิเฟอร์คิม เฟฟารี่นะฮะอันดับ4โอ้โหเฟฟารี่ขึ้นมาเป็นอันดับ4แล้ว เดอะชาโดว์ยังครองที่1 4 kill ฮิตติเดีย13 kill แทงนรก12เฟฟารี่กำลัง12ขยับกระดื่ม12 1 2 3 3คนนี้กำลังชิงที่3กันอยู่นะฮะ
โอ้ยใครรักไป
โอ้โห
กรีมาก
เกิดมาลุยเกิดมาลุย ตอนนี้กล้องอยู่ที่เกิดมาลุยอันดับ3ของเรานะครับคิว13นะฮะ มีอะไรบ้าง โอ้โหเกิดมาลุยกำลังชิงที่3กับแทงนรกนะฮะ โดนสไนขัดไปแซนธนูฝน
หอยแหกไปค่ะ
โอ้โห ข้างล่างก็นวลเนียกันมากเลยนะ
พี่เลียออกไปเลยอย่ายุ่งกับเรา
ข้างบนก็ ตรงกลางมีเสาจับนะฮะ เขย่าก่อนดื่มตอนนี้อันดับหนึ่งขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะฮะ เอ้าตกไปแล้วเป็นเฟเฟอรี่ขึ้นมาอันดับหนึ่งแทน15 kill นะฮะเขย่าก่อนดื่มเป็น
ว้าย
15 kill เหมือนกันนะครับ ที่1กับที่2 15 kill ตาย7เหมือนกันนะครับผมที่3 14 kill ตาย11นะครับ ตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้อีก1นาทีสุดท้ายอีก1นาทีสุดท้ายครับผม อีก1นาทีสุดท้าย 1นาทีสุดท้ายนะฮะ
อีดอกเมตร
ไงเฟฟารี่อันดับหนึ่งแล้วฮะขึ้นมา ขยอก่อนดื่ม
บ๊ายบาย
อันดับ2เดอะชาโดว์โรสอันดับ3ฮิซิเลียอันดับ4เกิดมาลุยอันดับ5 13 kill เป็นไงอีก40วินาทีสุดท้ายเป็น16 kill นะฮะที่หนึ่งของเรา30วินาทีสุดท้าย
อุ้ยเกือบโดนดอกทอง
ดูฮายาละศูนย์ <laughs> ฮอลลี่ชิลอยู่นะฮะ โอ้โห กล้องของเราอยู่กลางพายุทอร์นาโดนะฮะตอนนี้ เจนนิเฟอร์คิม ดูอันดับหนึ่งของเรา เฟเฟอรี่นะฮะกำลัง fight กับแทงนรกอยู่ โอ้โห
เย่
จบเกมไปแล้ว
โอ้ my god
ไม่แปลกใจหรอก
ที่หนึ่งก็เฟเฟอรี่2เขย่าก่อนดื่มที่3เกิดมาลุยนะครับผม
ก็คือแบบ
เราไปรับของรางวัลกันเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่มาร่วมสนุกกันนะครับ
เย่